เอื้อ เอื้อมาทำอะไรอ่ะ
ผมมานั่งเล่นโทรศัพท์
เดี๋ยวพี่ไปกินน้ำก่อนนะ อะไร เอ๊ะ นั่นมันเอื้อนี่นา เอื้อหนีไปดิ ฮะ ก็ไม่มี เฮ้ย แล้วจะหายไปไหนอ่ะ ตามไปดูดิ รีบตามไปเลย เอ้า เอื้อ
อะไร
ตอบนะ น่าจะอันนี้แหละมั้ง
เดี๋ยวผมไปกินน้ำก่อนนะ
อืม
เอ๊ะ นี่พี่เองฉันนี่เอง พาไปดูดีกว่า
ทำไมเอื้อไปนานจัง ไปตามดีกว่า รอตั้งนานแล้วเนี่ย เอื้ออยู่ไหน เอื้อไปไหนมาเนี่ย
ไปกินน้ำมา
ไปเร็วๆ เร็วๆ
เอ๊ะ
นั่นมันร่างฉันนี่นา
จิ
ทำไมมันยิ้มให้เราอย่างนั้นน่ะ ไม่รู้ แล้วเป็นร่างเราด้วยนะ ใช่ ใช่ เรารีบหนีดีกว่า รีบไปดีกว่า
รอ
รอ EP หน้านะ